สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยังยืน พื้นดินของโลก รกร้างกว้างไกล ป่าคือลมหายใจ
ครับพี่เอ วันนี้เรา เสร็จแล้วนะครับผ่านไป ตั้งแต่เราคุยกันเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วมั้ง
สองเดือนสองเดือนใช่
อืมสองเดือนแล้วก็ผมมานอนที่ที่เนี่ย เอ่อแรกๆก็ไม่ค่อยหลับคืนแรกฮะพอคืน
เจออะไรไหม
ไม่ได้เจออะไร
ไม่เจออะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน
อ่าแต่ว่ามันอยู่ กลางทุ่งกลางโล่งๆแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงแถวนี้เขามีมีงานที่วัดตอนประมาณตีสี่เขาจะปลุกเราทุกวันเลย <laughs> นะฮะ
งานอะไร
งาน งานมงคลไม่รู้
งานมงคล
<laughs> ก็ เอ่อก็รู้สึกดีนะครับที่มาที่นี่และได้ได้ทำกับข้าวได้เอ่ออยู่ ทุกรสทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นลมร้อนฝนครบทุกรสชาติแล้วก็ที่สำคัญที่นี่ลมดีมากๆด้านหลังของเราเนี่ยครับ
ครบเลย อืมครับ
เห็นแผงแบบนี้นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ห้องแถวนะครับเป็น แผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ ทำระบบน้ำนะครับจาก ดี ซี เป็น เอ ซี เป็นเป็น ปั๊มห้าแรงไฟบ้านนะครับอัดลงสี่สิบไร่แปลงนี้ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เก็บงานนะครับเก็บขยะทุกชิ้นที่อยู่ในนี้นะครับนิดเดี๋ยวลงสระด้วยนะ เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับพี่
ครับ
ชุดแรกนะครับที่ ตอนแรกเลยนะพี่เอเราคุยกันเนี่ยมันเป็นพื้นที่นา
เป็นที่นาเตี้ยๆเลย
นา นาแบบ แบบนาเลยก็คือนึกภาพไม่ออกเลยว่า เราจะทำยังไงแต่ วัตถุประสงค์เราคือเราจะ สร้างป่าเป็นหลัก ใช่ไหมครับสร้างป่าเป็นหลักแต่พื้นที่มัน
ครับ ใช่
ไม่ค่อยอำนวย สำหรับที่จะปลูกไม้ป่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะมันเป็นพื้นที่ต่ำ นะครับเราก็เลยต้องบริหารจัดการนิดนึงโดยที่ใช้ทุนน้อยที่สุดนะครับถึงว่าน้อยเท่าไหร่ก็ไม่น้อยนะดูที่ทำไปทำมาก็โอ้โหก็เยอะเพราะจำนวนจำนวนไร่เขาเยอะนะครับโดยประมาณประมาณสี่สิบไร่นะครับ
ครับ
เราก็เลยวางแผนกันว่าโอเค หนึ่งจะต้องมีน้ำแหละนะครับเราก็เลย ขุด ถังเก็บน้ำยักษ์ขนาดยักษ์นะครับก็คือขุดเป็นตัว ยู นะครับในพื้นที่บวกพื้นที่จะทำบ้านด้วยเนี่ยก็ประมาณสักสองไร่ได้นะครับนะฮะจากนั้นเราเจาะบาดาลนะครับเจาะบาดาลแล้วเอาน้ำเนี่ยมาใช้จากนั้นปล่อยลง เดินลงสระให้ให้เขามีน้ำน้ำสวยงามมากครับนะ จากนั้นนะครับตรงที่เราเรายืนกันอยู่ตรงนี้นี่คือแผง โซลาร์เซลล์นะครับสิบแปดแผงนะครับพร้อมโครงเหล็กแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะอนาคต สามารถทำเป็นห้องเก็บของได้ ได้เลยนะครับหรือ จะต่อไปเป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะมาทำอะไรได้กิจกรรมเก็บของอะไรได้ตรงนี้ได้อีกนะครับส่วนปั๊ม เดี๋ยวเราไปดูปั๊มกันก่อนนะครับ นะครับเราแบ่งสายน้ำเป็นสองโซนครับโซน A และโซน B นะครับท่อออกเนี่ยสามนิ้วนะครับโซน A เนี่ยนะครับสามนิ้วไปนู้นเลยนะครับแล้วก็จะไปลดตรงนู้นเลยครับ พุ่งเข้าไปนู่นนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรได้นะครับห้าร้อย หกร้อยเมตรได้นะครับก็โซนนี้ก็จะใช้ประมาณสัก เกือบยี่สิบไร่นะครับเกือบยี่สิบไร่ไม่ถึงดีโซน B เนี่ยก็จะอยู่ใน โซนที่เราเห็นนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับทีนี้เรามาดูตัว ตัว ปั๊มน้ำกันนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวมีกุญแจล็อกนะครับ โอ้ อันนี้คือปั๊มน้ำเนี่ย เราใช้ปั๊มมิซู ห้า ห้า ห้าแรงนะครับ หน้าแปลนเนี่ยสามนิ้วนะครับดูดจากสระขึ้นมาแล้วปล่อยออกไปนะครับปล่อยออกไปโดยใช้ตัว ควบคุมนะครับ timer ควบคุม A และ B อ๋อนี่เป็น B นะครับ A และ B เปิด วันละสองครั้ง ก็คือเช้าครั้งหนึ่ง เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิด สิบห้านาที พอตัด โซนโซน A ตัดมาโซน B ปุ๊บอีกสิบห้านาทีก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ น้ำประมาณนั้นครับหยดประมาณนั้นเลยนะครับหยดเป็นวงกว้างเลยครับก็ แฉะทุกต้นเลยนะครับแล้วก็อย่างเนี้ยวางใจได้ว่าได้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกไม่มีการ เสียชีวิตจากการขาดน้ำแน่นอนนะครับก็ จะอาจจะมี ซ่อมบ้างเพราะว่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุเรื่องลมแรงหรือตุ้มแตกตอนที่เราปลูกนะครับตรงนี้เราก็จะมาซ่อมแซมจากหนึ่งเดือนสองเดือนผ่านไปเราจะมาดูทีหนึ่งแล้วก็ เรื่องหญ้าแน่นอนครับต้องเกิดแน่นอนนะฮะเขาบอกว่าอีกสองสามวันนี้พายุจะมา
อืมอืม
นะฮะหรือไม่เรากลับนะฮะเพราะในทีมเรามีตัวแรงอยู่นะฮะ <laughs> พอเรากลับปั๊บตกทุกแปลงนะฮะเพราะว่าเราเราต้องการแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยทีมงานเราหว่านถั่วเขียวทั่วแปลงแล้วนะครับทั่วแปลงแล้วนะครับ งานก็จะออกมาโดยประมาณนี้บางที่
เราเราหว่านถั่วเขียวเพื่ออะไรครับ
เราหว่านถั่วเขียวเนี่ยมีวัตถุประสงค์อยู่ สองสาม อย่างอันที่หนึ่งนะครับ หว่านเพื่อบำรุงดิน
อืม
แต่ดินตรงนี้เราตรวจแล้วนะครับดินเป็นกลางนะครับอยู่ประมาณหก ค่า พี เอช ประมาณหกนะครับก็ก็ถือว่า ดินที่ดีเลยนะครับพืชเอาไปใช้ได้เลยเราลองก้นหลุมแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปบางส่วนแล้วนะครับก็ ก็ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ เราคุมดินกับสองเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้เราได้
อืม
เป็นพี่เลี้ยงกับต้นไม้ของเราได้ถึงเวลาประมาณสัก สองสาม เดือนคนงานก็จะมาเก็บ ถั่วเขียว นะครับเก็บถั่วเขียวเสร็จทีนี้เราจะไม่ถอนนะครับเราจะต้องการให้รากเขาเนี่ยยึดอยู่ในในดินนะครับและให้เขายุบไปเองนะครับแต่พอเราเก็บเสร็จ
อ่า
เรามีเมล็ดถั่วเขียวอีกเยอะเลยส่วนหนึ่งเราอาจจะจำหน่ายไปอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งเราอาจจะหว่านอีกรอบหนึ่งรอบสองรอบ
ก็ปลูกต่อไป
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์เนี่ยครับพี่เอครับมันเป็นทราย
อืม
มันมีข้อดีและข้อเสียครับข้อเสียก็คือมันน้ำมัน มันจะขังเวลาฝนตกลงมามันไม่ค่อยซึมเพราะเพราะตรงนี้ใช้พื้นที่ทำ พืชเชิงเดี่ยวไว้นานนะครับแต่ข้อดีเขาเนี่ยต้นไม้ ข้อข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ต้นไม้จะโตช้านิดหนึ่ง แต่ข้อดีหลักๆเลยนะครับไม้เนื้อจะดี
อืม
ไม้เนื้อจะแก่น ไม้ถ้าปลูกที่อื่นเป็นโพรงที่นี่จะเป็นโพรงน้อยที่สุดเพราะว่า ดินเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโตช้านิดนึงแต่แก่นแน่นอนคุณภาพเต็มร้อยนะครับ นะฮะ ก็ ออกมาได้ประมาณนี้เรามี โซนนู้นนะครับเราทำเตาถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเป็นเป็น เตาที่เราเผาแล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้เพราะว่าตรงนี้ เรา ใช้วิธีการ ให้คนงานเนี่ย มาดูแลมาดูแลเฉยๆไม่ได้ละ ถ้าเราให้เขามาดูแลเฉยๆเนี่ยต้นไม้เรายังไม่โตนะเราก็จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างเขาแต่ถ้าเกิดวันนี้เรา เอ่อใช้เตาเผาถ่านเนี่ยเพื่อเลี้ยงตัวทีมงานของเราที่มามาดูแลนะในระยะยาวเลย ปีแรกก็เผาถ่านไปก่อน แล้วก็ดูแลเรื่อง หญ้า
อ่าอืม
ดูแลเรื่องต้นไม้ ซ่อมแซมต้นไม้ พอแล้วก็ปีแรกๆเนี่ยต้องมีการตัดแต่งกิ่ง ตั้งแต่ปีแรกเลย ถ้าเราปล่อยเนี่ยมันจะขึ้นแขนงเยอะ แล้วก็ต้นไม้เราก็จะไม่ได้ตามฟอร์มที่เราต้องการนะครับ พอปีสองปีสามเนี่ยเริ่มที่จะมีใบมีกิ่งเนี่ยเราก็เริ่มที่จะทำกิจกรรมต่อไปได้ครับ พี่เอเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ชื่นใจครับ
อืม
ดีใจมากเลยที่ว่าเราเปลี่ยนผืนนา
อืม
เป็นเป็นป่ากลับมาเป็นป่า
ครับ
เดี๋ยวอีกสามปีพอมันขึ้นทั้งหมดเนี่ยความอุดมสมบูรณ์แถวนี้ก็น่าจะ ค่อนข้างกลับมาเหมือนอดีต
ครับ
นะครับแล้วมันจะเป็นแหล่ง ปัจจัยสี่ให้เรา
ครับ
ไม่ใช่แค่เพียงผมนะผมว่าคนแถวบ้านเนี่ยก็จะได้ไปหมดด้วย
อืม
เพราะเขาเห็นว่ามันเป็นป่าเป็น เป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์มีปัจจัยสี่เอามาให้ใช้ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวคนแถวนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนใจละมาทำแบบเรา
ครับ เขาก็งงงเอ๊ะมีใคร คนหนึ่งคนบ้าอะไรมาปลูกมาเอาที่ตรงนี้ปลูกต้นไม้ทั้งหมดเลยไม่เว้นไว้ทำอะไรเลย แต่จริงๆเราก็ปลูกผลไม้นะครับ ปลูกผลไม้ไว้ ประมาณ หลายชนิดเลยนะครับร้อยกว่าต้นเลยนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะเสริมไปอีกนะครับนำมาเสริมอีกนะครับ แล้วก็ นี่เป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วนะตอนนี้จากที่เคยเป็น บอกได้ไหมครับว่าทำงานอะไร
ทำบริษัทซอฟต์แวร์ครับ
อืมเป็นโปรแกรมเมอร์เลยนะ
อ่าพวกนั้นแหละครับผลิตซอฟต์แวร์
ครับ อืม
ก็อยากจะมี มี มีธรรมชาติ
ครับ
เออก็เลยมองว่าเอ้ยเราถ้าเรามีทำป่าอย่างเงี้ยเราก็จะมี มี มีที่พักผ่อนอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ครับ เป็น comfort zone เป็นที่ เอ่อพื้นที่ปลอดภัยของครอบครัว
ใช่ครับ
เห็นว่ามีมีทั้งคุณพ่อมาคุณลูกมารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นและดีใจกับที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตรงนี้นะครับ
ใช่ ดีใจครับดีใจกันมากเลยก็คือ
ฮะ
หนึ่งคือพอเราทำเป็นป่าได้ปัจจัยสี่กลับมาแล้วเนี่ยอนาคตตรงนี้เนี่ยเป็นต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วย
ครับ อือฮึ เป็นมรดกนะครับ
ด้วยใช่ครับ
เราเราคิดกันประมาณนั้นแล้วผมก็เชื่อว่ามันต้องต้องเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้มาเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วนะครับ ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
บอกก็เลยไม่ง่ายมองมองเราเราทำในยูเห็นทุกท่านมองดูเราทำใน YouTube ดูในสื่อต่างๆเราอยากทำแต่พอกระโดดมาทำจริงๆนะครับไม่ง่ายนะครับบอกก็เลยว่าเกษตรกรไม่ง่ายแต่การปลูกไม้ป่าเนี่ยมันจะสาหัสในช่วงปีแรกๆฉะนั้นเราเราวางแผนเอาอยู่อยู่แล้วแล้วก็เราวางแผนระหว่างคนรักป่าแล้วก็สวน แห่งนี้ตั้งชื่อคร่าวๆนะครับสวนนีน่านะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตไม่รู้ว่าจะตกผลึก <laughs> ป้ายยังไงก็แจ้งไปเดี๋ยวทำป้ายมาให้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ตั้งใจนะครับที่จะเป็นเครือข่ายคนรักป่าแล้วก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้
เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้
ครับ
ให้คนรักป่าเป็นสาขาสองเลยเอา
อ่ะ
อ่า
อ่า
<laughs> ให้คนมาศึกษาตรงนี้ได้เลยจะเผาถ่านจะอะไรเงี้ยก็อยากให้ให้เป็นศูนย์ที่กระจายความรู้ในในแถบเอ่อ
ครับ พื้นที่อย่างนี้
พื้นที่แห่งนี้แถบนี้เลย
ฮะ
นครสวรรค์อะไรพวกนี้แถบนี้เลย
ครับ ก็หวังว่าจะทำ
หวังว่า
เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ คนรักป่าเราปลูกป่า จังหวัดอุทัยธานีปีนี้น่าจะเยอะสุดแล้วนะครับหลายแปลงนะครับเราก็เลยว่าโอเคถ้างั้นเอาตรงนี้เป็นที่เป็นที่ยึดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเรามี meeting ทุกแปลงก็สามารถที่จะมารวมกันที่นี่มาดูโมเดลการเผาถ่านเราจะเพิ่มเตาเตาเผาถ่านประมาณยี่สิบเตานะครับแล้วก็เฟสสองก็จะทำ ทำนำใบไปทำปุ๋ยทำดินนะครับแล้วก็มีการแปรรูปต่างๆนะครับ
เฟสสองนี่เริ่มประมาณปีที่เท่าไหร่ปี
ประมาณเข้าปีที่ที่สาม
ปีที่สามอืม
ฮะเข้าปีที่สามเริ่มจะมีใบแล้วนะครับปีสองก็อาจจะมีนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับแต่ปีแรกเนี่ยก็อาจเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า เราจะทำยังไงกับมันได้เช่นเราอาจจะปลูก ปอเทืองหรือปลูกข้าวโพดข้าวโพดไปในร่องที่มันมีอยู่เนี่ย
แซมไป
คนงานเรามีอยู่แล้วนะครับ
ระหว่างอืมครับ
จากนั้นเราก็จะใช้อินทรีย์วัตถุพวกนี้แหละ ไปทำปุ๋ยทำดินได้ไม่ต้องรอใบไม้ของเราก็ได้
อืม
พอสามปีเนี่ยใบไม้ของเราเริ่มใช้ได้เราก็จะเป็นการทำ <coughs> ผลิตวัสดุปลูกทำดินทำปุ๋ยได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกแปลงที่เราไปปลูกนะครับแล้วก็ แปลงที่ได้สกิลที่สเกลที่มันแบบมีมีจำนวนสิบไร่ขึ้นไปเนี่ยควรจะมีคนงานที่ดูแลเราก็เลยโอเคถ้างั้น ทุกแปลงจะต้อง เอาคนที่ดูแล บางแปลงเจ้าของตัวเองโอเคก็ไปที่สวนคนรักป่าเลยครับเรามีจัดอบรมการสร้างป่าและดูแลสร้างไป ทุกอย่างที่เราดูแลเรื่องต้นไม้ที่เราปลูกไปนะครับใช้ประโยชน์สูงสุดก็เลยว่าเราก็เลยจัดอบรมเดือนละครั้งทีนี้ทุกแปลงที่เราปลูกก็เลยก็อยากเชิญนะครับเชิญ
ครับ
ทางผู้จัดการหรือเจ้าของหรือผู้ดูแลไปอยู่กับเราโดยเฉพาะ ผู้จัดการสวนหรือคนที่ดูแลนะครับจะไปอยู่กับเราอย่างต่ำสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์เลยเพราะว่า จะต้องไปรู้รู้ทุกเรื่องนะครับรู้ทุกเรื่องเลยว่าเราจะแปรรูปอะไรบ้างในพื้นที่ของเราแต่เราจะไม่จะอยากไม่ตัดเราจะไม่ตัดต้นไม้หรือตัดให้น้อยที่สุดต้นไม้ของเรานะครับนี่คือ วัตถุประสงค์ของเรานะครับเราจะใช้ประโยชน์กับต้นไม้ของเราได้มากที่สุดนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่เอกมองว่า สิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างความยั่งยืนกับต้นไม้หรือ
มันผมว่าจริงๆแล้วนะ สิ่งที่ที่เลี้ยงคนของเราคนทั้งประเทศจริงๆเนี่ยคือการเกษตร
ครับ
อาหารปัจจัยสี่
ฮะ
นะครับ อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจริงๆเราต้องการแค่นี้เอง
ครับ ฮะ
แล้วคนในเมืองที่แห่กันเข้าไปเพราะว่าเราเอาเงินเป็นตัวตั้งทั้งหมด
ครับ
พอเงินเป็นตัวตั้งแล้วเอาเงินมาแลกตรงนี้กินแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมันอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าไอ้ตรงนี้มันมีเท่ากันเนี่ยจำนวนเงินไม่ว่าจะมีเท่าไหร่สุดท้ายมันก็ต้องมาแลกตรงนี้กิน
อืม
ถูกไหม
วัตถุประสงค์คือ
เราสร้าง
คนคนคนต่างจังหวัดเดินทางเข้าเมืองเพื่อ
ใช่
เพื่อเอาแรงเนี่ยไปไปทำงานได้เงินมาก็มาซื้อปัจจัยสี่นี่แหละ
ไปหาเงิน ใช่สุดท้ายมันก็มาจากตรงนี้นั่นแหละ
ชาวนา ก็ทำข้าว
เหมือนเดิม
แล้วขายข้าวก็เอาเงินมาซื้อปัจจัยสี่นี่แหละ
น่าใช่
แล้วทำไมเราไม่สร้างปัจจัยสี่ในพื้นที่ของเราเลย
ใช่สิ่ง
หมายความว่าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่และในภาพรวมเนี่ยมันมากขึ้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานอยู่ในเมือง มันอาจจะได้เรื่องบริการเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าถามว่าผลผลิต
ครับ
ผลผลิตทั้งทั้งหมดมวลรวมของประเทศไทย
ครับ
ในการที่จะเป็นอาหารเลี้ยงคนในประเทศเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมมันไม่เพิ่ม
อืม
หรือว่าเราจะส่งไปต่างประเทศ
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าผมมาทำตรงนี้อย่างน้อยๆมันจะเพิ่มในที่สี่สิบไร่ของผมและภาพรวมจะเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยก็จะดีขึ้น
ครับ
อาหารอะไรก็จะไม่แพงขึ้นมาก
อืมก็คือสร้างปัจจัยสี่แล้วก็อยู่ให้ได้ก่อน
อยู่ให้ได้
แล้วก็เหลือ
ก็เออแบ่งปัน
แบ่งปันหรือจัดจำหน่ายไป
จำหน่าย ได้
อันนี้คือผมว่าเป็นมันเป็นพื้นฐานของประเทศเราเราสามารถปิดแปลงเราได้เช่นวันหนึ่งมันเกิดโรค
อ่า เกิดโรคระบาด
ระบาดสงคราม
สงคราม เราเกิดสงครามเรามามีอาหารกินมีที่อยู่อาศัย
อยู่อย่างนี้ได้เลย
ครบสมบูรณ์ได้เลยไม่ไม่จำเป็นถ้าเกิดสงครามเงินอย่างบางประเทศ
ครับ
ที่เงินเงินเงินเฟ้อใช้อะไรไม่ได้
ฮะ
เงินเป็นตั้งๆซื้อไข่ได้แผงหนึ่งอันนี้เราไม่ต้อง
ครับ อืม อืม
ถ้าเราถ้าอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยเรามีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอเดินออกมาจะซื้อข้าวได้เปล่าไม่รู้
อืม
นะแต่ไอเนี่ยเดินออกมาเนี่ยฉันมีอยู่นี่
ครับ
มีข้าวอยู่มีผลไม้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่ได้แน่นอน
ฮะ ก็วันนี้นะฮะกับพื้นที่ของพี่เอ จะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ สองสาม เดือนอัปเดตทีนึงนะครับครั้งนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่เรามาพูดคุยกันแล้วก็จะเห็นภาพต่างๆที่เราเห็นหรือท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยู่ไม่ไกลนะครับวันหน้าเรานัดกันมาดูที่นี่ได้ครับว่าเฮ้ยระบบน้ำแบบนี้ ยังไงทำยังไงแล้วดีไหม work ไหมขุดสระแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างปลูกต้นไม้อย่างนี้ทำเตาถ่านแบบนี้มีคนงานอยู่แบบนี้บริหารจัดการยังไงยินดีนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอมากเลยนะครับพอเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยสิบวันนี่เต็มๆเลยนะฮะไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่ในแปลงไปไปมามาอยู่ในแปลงนี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยก็
ครับ
ก็จนเสร็จนะฮะ
ชื่นใจ
อ่าเสร็จเลย
ต้องขอบคุณคุณณรงค์มากนะครับ
ครับ
ที่ที่สร้าง ที่สร้างฝันผมให้เป็นจริงเลย
ครับ ก็ขอบคุณพี่เอเหมือนกันครับที่ไว้ใจคนรักป่าให้ดูแล นะครับแล้วก็เราจะเป็นเครือข่ายกันแล้วก็จะดูแลกันไปนะครับ เรามีรายกลุ่ม กันอยู่แล้วนะครับเราก็จะพูดคุยกันนะครับเอาไว้
ครับ
อี พี สอง เราเจอกันว่าต้นไม้เราเริ่มจะโตมาเราจะต้องบริหารจัดการเรื่องหญ้า เรื่องน้ำเรื่องอะไรยังไงต่อไปนะครับมาเดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอุบไว้ก่อน อี พี สอง อี พี สาม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ